เรียนเชิญผู้บริหารนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ
ค่ะได้ยินบอลชัดเจนนะคะ
ครับชัดเจนครับ
โอเคค่ะอันดับแรกค่ะเดี๋ยวบอลขออนุญาตให้ทางผู้บริหารแนะนำก่อนว่าบริษัทของเราประกอบธุรกิจอะไรยังไงบ้างคะ
ค่ะ
ครับผมตัวบริษัทและธุรกิจหลักของบริษัทคือจัดจำหน่ายอุปกรณ์ทางด้านคอมพิวเตอร์นะครับและระบบรักษาความปลอดภัย
ค่ะ
ในระบบคอมพิวเตอร์ครับผม เอาสั้นๆครับผม
อืม ค่ะค่ะโอ้โหก็เรียกได้ว่าเป็นธุรกิจที่อยู่ในกระแสแล้วก็เป็นเทรนด์กำลังเติบโตเลยก็ว่าได้เนาะ
ครับ ใช่ครับ
ค่ะโอเคเรามาเริ่มกันที่
ค่ะ
ปีนี้เลยค่ะปีนี้เรามองทิศทางนะคะธุรกิจแล้วก็ผลงานนี้จะเป็นอย่างไรบ้างคะพี่ยงคง
ครับผมก็นะครับหลังจากที่เรา นะครับ present ตอน Opportunity Day นะครับเรา present ว่านะครับเมื่อยอดปีที่แล้วนะครับอันเนี้ยนะครับเราก็ทำได้ตามเป้า นะครับที่เราตั้งเป้าหมายไว้นะครับแล้วก็เป้าหมายในปี 66นะครับเราคิดว่าเราจะเติบโตจาก ปี 65 นะครับประมาณสัก30 20-30%ครับ
อืม
อืมค่ะ
ครับผม
ค่ะ
โอเคอะไรที่จะเป็นตัวหนุนให้เราเติบโตในปีนี้ต่อเนื่องจากปีที่แล้วคะ
ครับก็คือตัวตลาดเองอะนะครับที่ค่อนข้างจะใหญ่นะครับแล้วก็คือการขยายตัวตลาดเองของตัว
ค่ะ
ITNS เองนะครับก็คือหลังจากที่เราเข้าตลาดแล้วนะครับก็คือมีการตอบรับจากทางตลาดเนี่ยค่อนข้างจะดีนะครับโดยเฉพาะโปรเจกต์ที่เป็นพวก
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
Cyber Security นะครับ
อืมค่ะค่ะ
แล้วก็ระบบ Infrastructure ก็ยังมีอยู่นะครับเพราะฉะนั้นเองเนี่ยนะครับภาพรวมของตัวบริษัทเองเนี่ยนะครับ
ค่ะ
เมื่อเทียบกับตลาดเองเนี่ยนะครับก็ยังน้อยนะครับเพราะฉะนั้นเองนะครับเราตั้งยอดขายไป
ค่ะ
20-30% เนี่ยอันเนี้ยเรามั่นใจว่าเราไปถึงแน่นอนครับ
ค่ะ
อืม
รบกวนให้ผู้บริหารฉายภาพตลาดที่เราทำอยู่ได้ไหมคะว่าการเติบโตหรือว่า demand มันเป็นยังไงบ้างคะ
Demand ของตัวตลาดเองนะครับก็คือนะครับจากตัว นะครับตัวข้อมูลที่เรามีอยู่นะครับ demand ของตลาดเองนะครับเอาเฉพาะ
ค่ะ
Gold Partner Cisco อย่างเดียวเนี่ยนะครับ
อืม
ค่ะ
ผมคาดการณ์ว่านะครับ ปี 65เนี่ยนะครับ ก็คงมี 65ปี 66 เนี่ยนะครับผมคาด
หก
ค่ะ
การณ์ว่าคงมีตัวตลาดเองอยู่ประมาณสัก 60,000 ล้าน
ค่ะอืมเยอะเหมือนกัน
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นตัวตลาดเองเนี่ยใหญ่มากก็คือตัว ITNS เองเนี่ยนะครับกินส่วนแบ่งทางการตลาดเนี่ยนะครับอยู่ยังไม่ถึง 2% เลย
ค่ะ
ค่ะค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นเองเนี่ยในความมั่นใจของเรานะครับแล้วก็คือจากตัว backlog ที่เรามีอยู่นะครับแล้วก็ตัวประสบการณ์ของตัวบริษัทเองนะครับผนวกกับตัวตลาดเองที่ค่อนข้างใหญ่มากแล้วก็นะครับฐานลูกค้าของเราเองนะครับก็ขยายฐานลูกค้าออกมาค่อนข้างจะเยอะมากนะครับเพราะฉะนั้นเราก็มั่นใจว่า 20-30% เนี่ยนะครับอันเนี้ยนะครับเป็น minimum ที่เราคิดว่าเราไปถึงแน่ๆครับ
อืมค่ะ
อืมค่ะโอเคพูดถึงจำนวนงานหรือว่า backlog ที่มีอยู่ตอนนี้เรามีอยู่เยอะไหมคะเพียงพอที่จะ บุ๊กในปีนี้เพื่อให้ตามเป้าหมายได้อย่างไรเท่าไหร่ยังไงบ้างคะ
นะครับผม present อย่างนี้ครับ backlog เรามีปัจจุบันเนี่ยนะครับเรามี backlog อยู่400กว่าล้าน
ค่ะค่ะ
แต่ว่าเราจะรับรู้รายได้นะครับรับรู้รายได้ภายในปีนี้นะครับ
ค่ะ
อยู่ประมาณ300กว่าล้าน
อ่าเยอะเหมือนกันค่ะ
นะครับแล้ว ครับผมเพราะฉะนั้นเองเนี่ยดูจากภาพเองเนี่ยเราก็จะขาดอยู่ประมาณสัก300กว่าล้านนะครับ
ค่ะค่ะ
และกว่า100กว่าล้านเนี่ยนะครับนั่นคือรอรับคำซื้อของเรานะครับเรามีโปรเจกต์ที่รอคำสั่งซื้ออยู่ตอนนี้ประมาณสัก200
อืม ค่ะค่ะ
นะครับแล้วก็เราก็ไปหาเพิ่มอีก100-200นะครับเราก็คิดว่าเราเนี่ยน่าจะเข้าเป้าได้อย่างสบายครับ
ค่ะ อื
อืมค่ะ
มค่ะ
อีกเรื่องนึงนะครับก็คือตัว backlog ของเราเองเนี่ยครับที่บอกว่าเรามีอยู่400กว่าล้านเนี่ยนะครับตัว backlog ของเราเองเนี่ยผม present ว่านะครับเรามี backlog ยาวถึงปี 2570 เลย
ค่ะ
อืม
นะครับ
ค่ะอืม
โปรเจกต์ที่เราได้รับมาเนี่ยนะครับก็คือมีโปรเจกต์ MA
ค่ะ
Maintenance อุปกรณ์นะครับ
ค่ะ
ค่ะ
ซึ่งเรารู้รายได้เนี่ยนะครับส่วนนี้ค่อนข้างจะเยอะอยู่เหมือนกันครับแล้วก็ส่วนของธุรกิจที่เรา present ไว้กับทางการตลาดก็คือธุรกิจให้เช่านะครับ
ค่ะค่ะ
อืม
อันนี้เราเติบโตอย่างมากครับเพราะว่าประกอบกับว่าเรามีเงินทุนเข้ามานะครับ
ค่ะ
อืม
แล้วก็ลูกค้าเองก็ให้ความมั่นใจเราด้วยนะครับเพราะฉะนั้นธุรกิจตัว ให้เช่าตัวอุปกรณ์เองเนี่ยนะครับตอนนี้เราโตอยู่ประมาณสัก 150% จากปีที่แล้ว
อืมค่ะค่ะ
ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นเรามั่นใจว่าภายในปีนี้นะครับเราสามารถเติบโตได้อีกครับ
ขอ อืมค่ะโอเคคือเดี๋ยวขออนุญาตย้อนกลับไปในตัว
อืมค่ะ
backlog ที่เรามีอยู่อันนี้เป็นงานเกี่ยวกับพวกออกแบบแล้วก็ติดตั้งอย่างเดียวใช่ไหมคะหรือว่ายังไงเอ่ย
มีผสมกันหมดเลยครับตัว backlog ที่เรามีอยู่มีทั้งออกแบบและติดตั้งเป็นทอชั่นหลักอยู่แล้วครับประมาณ
ค่ะ อ๋อค่ะ
75-80% นะครับแล้วก็นอกนั้นก็จะเป็นงาน
ค่ะค่ะ
MA Maintenance
อื
นะครับซึ่ง Maintenance เองเนี่ยนะครับปกติ
ม
นะครับเรารับรู้รายได้อยู่นะครับเราโตขึ้นมาเรื่อยๆนะครับงาน
ค่ะ
Maintenance นะครับ ปกติเราจะโตอยู่ประมาณสักปีประมาณ20ล้าน
ค่ะค่ะ
อืม
เพราะฉะนั้นปีนี้เองนะครับเราก็จะโตประมาณสัก 20% จากปีที่แล้ว
ค่ะ
อืมค่ะค่ะ
ครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับงาน Maintenance เองเนี่ยนะครับตลาดค่อนข้างจะใหญ่แล้วก็กว้างมากนะครับอันนี้เราก็มั่นใจว่าเราสามารถเติบโตได้ครับ
อืมค่ะโอเคกลับมาที่งานเช่าอุปกรณ์เมื่อกี้มีจั่วหัวไว้ว่าน่าจะโตได้ถึง
ค่ะ อืม
150% เล่าในส่วนของตลาดการเช่าอุปกรณ์หน่อยได้ไหมคะเราไปเจาะกลุ่มลูกค้าไหน demand มันเป็นยังไงบ้างทำไมโตได้ถึงเป็น 150% ขนาดนี้
ค่ะ
ก็คือลูกค้าที่เราได้มานะครับก็คือนะครับเป็น
ค่ะ
หน่วยงานราชการนะครับหนึ่งสัญญา
อืมค่ะค่ะ
นะครับแล้วก็ ที่เราจะได้รับออเดอร์นะครับตอนนี้เราได้รับออเดอร์แล้วโทษครับแต่ว่าเรากำลังส่งมอบงานอยู่นะครับก็คือเป็นผู้ให้บริการอินเทอร์เน็ตนะ
ค่ะ
อืม
ครับซึ่งปกตินะครับหน่วยงานพวกนี้นะครับก็จะมี budget อย่างต่อเนื่องนะครับที่จะต้องเช่าใช้ตัวอุปกรณ์พวกนี้อยู่ด้วยแต่ว่าที่ผ่านๆมาเนี่ยนะครับก็คือเราเคยทำได้ดี
ค่ะ
นะครับในสมัยก่อนเพราะว่าการให้เช่าตัวอุปกรณ์เองเนี่ยสัญญามันค่อนข้างจะยาว
ค่ะค่ะ
มันเป็นสัญญา3 ปีเพราะฉะนั้นเองเนี่ยเงินทุนเนี่ยเราใช้ค่อนข้างจะเยอะนะครับเพราะฉะนั้นเองเนี่ยนะครับตอนนี้
ค่ะ
นะครับณปัจจุบันนี้เองนี่คือเรามีเงินทุน นะครับแล้วก็เรามีศักยภาพเพียงพอแล้วก็มีความเชื่อถือในตลาดนะครับเพราะฉะนั้นเองเนี่ยตัวลูกค้าเองเนี่ยนะครับก็หันมาหามองเราเนี่ยเพิ่มมากขึ้นด้วยครับ
ค่ะ
ทำให้เราเนี่ยเติบโตได้นะครับในปัจจุบันเนี่ยเราเติบโตผมขอย้ำว่าเราเติบโตอยู่
อืม ค่ะ
150% จากเมื่อปีที่แล้วแต่นะครับ
ค่ะ
เราสามารถเติบโตได้อีก
อืม
นะครับเพราะในปีนี้เราจะมีโปรเจกต์พวกนี้เข้ามาอีกครับแต่ว่าโปรเจกต์นี้นะครับรวมถึงโปรเจกต์
อืม
maintenance เองเนี่ยพอเรารับเนี่ยมันอาจจะเป็นสัญญายาวอาจจะเป็น 3 ปีนะครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเองเนี่ยถึงเราจะได้ออเดอร์มาเยอะแต่ว่าการรับรู้รายได้มันทยอยรับรู้รายได้3 ปี
ค่ะ
ครับผม
อืมค่ะเมื่อกี้บอกว่าเรามีโอกาสโตได้มากกว่านี้การเติบโตนี่มันต้องไปกับ partner หรือว่าเราจะไปเองหรือยังไงคะสำหรับตัวเช่าอุปกรณ์
เราก็ไปกับ partner ครับ
อืมค่ะค่ะตอนนี้มีคุยอยู่ใช่ไหมคะ
ตอนนี้มีคุยอยู่ครับเดี๋ยว ผม present อีกเรื่องนึงนะครับตอนนี้ก็คือเราจะมีโปรแกรมนะครับเดี๋ยวเราจะกระจายสู่ตลาดเนี่ยให้เพิ่มมากขึ้นให้ตัวลูกค้าเองหรือว่าตัวลูกค้าที่ยังไม่รู้จักตัว ITNS นะครับ
ค่ะ
จะได้รู้จักตัว ITNS เพิ่มมากขึ้นนะครับเราจะ ทำโปรโมชั่นนะครับในระบบ Security
ค่ะ
อืม
นะครับ
ค่ะ
รวมถึงตัวระบบโทรศัพท์ภายในนะ
อืม
อืม
ครับอันนี้เดี๋ยวคงเห็นในตลาดคงเห็นตัว ITNS เพิ่มมากขึ้นครับ
อ
ค่ะ
เพืราะว่าเราอยากจะเปิดตลาดตรงนี้
ม ค่ะค่ะ
เพราะว่าตลาดตรงนี้นะครับก็คือยังมีความต้องการอยู่ค่อนข้างจะสูง นะครับโดยเฉพาะปัจจุบันนี้เองคือระบบคอมพิวเตอร์นะครับที่ไหนที่ไหนก็ต้องใช้ระบบคอมพิวเตอร์
อืม ค่ะ
แต่ว่าการใช้ตัวอินเทอร์เน็ตเองนะครับระบบคอมพิวเตอร์เพื่อออกอินเทอร์เน็ตนะครับเพราะใช้อินเทอร์เน็ตเองเนี่ยมันมีเรื่องระบบรักษาความปลอดภัย
ค่ะ
นะครับซึ่งเรารู้ว่านะครับปัจจุบันเนี่ยโดนแฮ็กโดนขโมยข้อมูล
ค่ะ อืมใช่ใช่ค่ะ
ค่ะ บ่อยมาก
เราเห็นกันบ่อยๆแล้วว่าเข้ามาปิดตัวอุปกรณ์ของเรา
ค่ะ
แล้วเราก็กู้กลับไม่ได้นะครับ
อืม
อืม
อันเนี้ยเดี๋ยว ITNS เองเนี่ยจะมีโปรโมชั่นเป็นแพ็กเกจนะครับเพื่อให้กับกระจายให้กับลูกค้านะครับ
ค่ะ
ที่เป็น SME SMB ด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเองเนี่ยตัวแพ็กเกจตรงนี้จะเป็นสิ่งที่น่าสนใจในตลาดแล้วก็จะเป็นการเปิดตลาดใหม่เพราะว่าธุรกิจเนี่ยเราจะให้เช่า
อืมค่ะ ค่ะ
ค่ะ
นะครับเป็นหลักเลย เราจะทำแพ็กเกจมาเพื่อให้เช่าเป็นหลักครับผม
อืม
ค่ะ
อืมค่ะธุรกิจให้เช่านี่มันเป็นธุรกิจที่สามารถรับรู้รายได้เป็นระยะยาวตามสัญญาใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
อืมก็จะสร้าง recurring income ให้เราด้วยเนาะ
ค่ะ
ใช่ครับ
อืมโอเค
เพราะว่าตัว ITNS เองเนี่ยนะครับนอกจากตัว
ค่ะ
project base แล้วที่เราทำกันอยู่ทุกวันเนี่ยนะครับ
ค่ะค่ะ
ก็เป็นรายได้หลักของตัวบริษัท กินส่วนแบ่งประมาณ
ค่ะ
75-80% แต่ว่าตัวธุรกิจให้เช่าหรือธุรกิจ maintenance เองเนี่ยนะครับอันเนี้ย ผมมองว่าเป็น recurring แล้วก็คือ เรามีศักยภาพมีความสามารถที่จะบริหารเรื่องการเงิน นะครับแล้วก็เรื่อง
ค่ะค่ะ
ของตัว support ต่างๆนะครับเพราะฉะนั้นเองเนี่ยนะครับเพราะฉะนั้นเองเราจะได้เปรียบตลาดด้วย
ค่ะ อื
ค่ะ
มค่ะโอเค
ครับ
อัปเดตในเรื่องของเงิน IPO หน่อยค่ะหลังเข้ามา IPO แล้วตอนนี้ใช้เงินทำอะไรอย่างไรแล้วบ้างคะ
ตัวเงิน IPO นะครับก็คืออัปเดตให้นะครับก็คือตัวเงิน IPO เนี่ยนะครับก็คือ เงินในส่วนของที่เรากันไว้ว่าใช้ธุรกิจของตัวบริษัทเองอันนั้นเนี่ยเราใช้หมดแล้ว นะครับตัวเงินที่เราใช้นะครับเราหมุนเนี่ยหมดแล้ว
ค่ะค่ะ
นะครับแล้วก็คือตัวธุรกิจให้เช่า นะครับตัวธุรกิจให้เช่าเองเนี่ยนะครับเราก็เริ่มมีเข้ามานะครับอันนั้นยังไม่หมดครับ
ค่ะ
เงินอยู่ประมาณสักครึ่งหนึ่ง ของที่ตอนที่เรา present เนี่ยนะครับ
ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คือธุรกิจที่เราไปร่วมทุนเพราะว่าเราก็ยังอยากร่วมทุนมองตัว partner ของเราเนี่ยด้วยอันนี้เรากำลังอยู่ในขั้นตอนการดำเนินงานอยู่นะครับเพราะว่าตัวบริษัทที่เราจะร่วมทุนด้วยเนี่ยนะครับไม่ใช่บริษัทที่อยู่ในตลาด
อ๋
อืมค่ะ
ณปัจจุบันนี้นะครับเพราะฉะนั้นเองเนี่ยนะครับเราก็อยากให้ผู้ตรวจสอบ
อค่ะ
ที่ตลาดรับรองครับไปตรวจสอบระบบบัญชีการเงินให้เรียบร้อยก่อนที่เราจะไปลงทุนเพราะว่า
ค่ะ
เงินลงทุนของทุกท่านที่เราได้รับมาเนี่ยนะครับเราจะใช้อย่างระมัดระวังที่สุดครับ
อืมค่ะโอเคดีมากค่ะสุดท้ายค่ะอยากให้ทางผู้บริหารฝากอะไรถึงนักลงทุนหรือว่าคนที่อยากรู้จักเรามากขึ้นค่ะ
ค่ะ <chuckles> นักลงทุน
ครับผมก็ฝากตัว ITNS ด้วยนะครับก็คือเราเป็นบริษัทน้องใหม่นะครับเรากำลังจะเติบโตนะครับซึ่งตัวส่วนแบ่งทางการตลาดตอนนี้เรามีอยู่น้อยนะครับแล้วเรามั่นใจว่าเราสามารถเติบโตได้เยอะเลยนะครับ
อืม ค่ะ
เพราะฉะนั้นก็ฝากนักลงทุนนะครับให้สนใจตัว ITNS ด้วยครับ
ค่ะ
อืมค่ะโอเควันนี้ขอบพระคุณทางผู้บริหารมากๆนะคะที่ร่วมพูดคุยกับเราแล้วก็อาจารย์แม่ในรายการวันนี้ขอบพระคุณค่ะ
ค่ะ ขอบพระคุณมากค่ะ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ